ข้อ สิบเก้า นะครับ สุ่มหยิบจำนวนเต็มมาสองจำนวนที่ต่างกันนะครับ ในเซตนะในเซตที่มีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นจำนวนเต็มนะ โดยหยิบทั้งสองจำนวนมาพร้อมกันเลยครับงั้นลำดับไม่มีผลนะให้เกิดความแตกต่างนะครับ ถามว่าความน่าจะเป็นที่แต่ละจำนวนจะเป็นจำนวนคู่ที่หารด้วยสามลงตัวเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นะต้องเป็นจำนวนเต็มแล้วก็ต้องเป็นจำนวนคู่ด้วยที่หารสามลงตัว นะครับ โอ้ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนนะข้อนี้ทำยังไงดีเราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนครับเอาเอาเริ่มที่จำนวน จำนวนที่ หารสามลงตัว เออ จำนวนที่หารสามลงตัวเนี่ยมันได้แก่จำนวนอะไรบ้างครับก็จะประกอบไปด้วย สามไล่ไปหกนะเก้า นะเอ่อสิบสองไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะรวมทั้งหมดกี่ตัวครับ นะสาม หก เก้าจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะไปทีละสามทีละสามทีละสามมันจะได้ทั้งหมดกี่ตัวละห้าสิบตัว เออ นะมันจะได้ห้าสิบตัวเออจะนั่งนับก็ได้หรือใช้พวกอะไรอนุกรม เลขคณิตอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยก็ได้นะแต่จะลองนับดูมันจะได้ ห้าสิบตัว นะครับ โอเคนะเออเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะนับไปเรื่อยนับเป็นชุดๆก็ได้นะถ้าเรานับจน ถึงเลขสิบมันจะได้สามตัว นะเออแล้วนับจนถึงยี่สิบก็เพิ่มมาอีกสามตัวถูกไหมนับถึงสามสิบก็เพิ่มมาอีกสามตัวนะอ่าก็ได้เป็นสาม อ่า เลขทีละสามตัวสามตัวสามตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเออ โอเคนะก็จะได้ทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้ อันนั้นคือเลขคู่ที่หารสามลงตัวไม่ใช่เลขคู่ที่เลขที่หารสามลงตัวนะอันนี้ได้ห้าสิบตัวแต่ประเด็นคือเลขคู่ครับ เลขคู่ที่หาร สามลงตัวนะ เออนี่เลขคู่ทำไงครับเราก็ต้องตัดสามทิ้งตัด ตัดเอ่อ อะไร ตัดเก้าทิ้ง ทีนี้เนี่ยมันจะพบว่าอย่างนี้ครับประเด็นก็คือว่าในเลขทั้งหมดเนี่ยห้าสิบตัวเนี่ยมันมีเลขคี่คู่คี่คู่จบท้ายด้วยคู่ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันต้องเป็นครึ่งครึ่งครับเออสิบสอง สิบแปดจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเราสโคปนะไปที่เลขคู่ นะ เออมันต้องเป็นครึ่งครึ่ง นะคือตัดเลขคี่ออกไปจากห้าสิบตัวมันก็จะเหลือยี่สิบห้าตัวนั่นเองเอาละทีนี้ก็ได้เรื่องละนะเขาถามความน่าจะเป็นที่ นะเราสุ่มขึ้นมาแล้วหยิบได้เลขคู่ ทั้งสองตัวเลยนะครับเราให้หาความน่าจะโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นก็หาได้จาก พี อี เท่ากับ เอ็น อี นะส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี ในที่นี้คืออะไรคือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์เหตุการณ์ในที่นี้ก็การสุ่มและได้เลขคู่นะครับเอ่อ เอ็น อี ในที่นี้ก็คือจำนวน วิธี นะเอ่อ ที่สุ่ม สองเลข ที่ต่างกันนะ ต่างกัน ได้คู่เออก็มีเลขคู่ทั้งหมดยี่สิบห้าเลขถ้าเราจะสุ่มให้ได้เลขคู่ที่หารด้วยสามลงตัว นะเออเลขได้เลขคู่นะแล้วก็หาร สามลงตัวด้วยนะครับก็แสดงว่าเราก็เลือกเลขมาสองตัวเหมือนกับการจัดหมวดหมู่เลขสองตัว จากเลขทั้งหมดยี่สิบห้าตัวซึ่งเป็นเลขคู่ที่หารสามลงตัวมียี่สิบห้าตัวจัดหมู่ทีละสองตัวอันนั้นคือจำนวนวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ในการเลือกเลขคู่งั้นสูตรที่จะนำมาใช้ก็หาได้จากสูตรนี้ครับ C นะยี่สิบห้าเลือกมาสองนั่นเองนะครับนะสูตรนี้ก็มาจากสูตรของการที่ใช้ในกรณีการจัดหมวดหมู่นะครับ C N R เท่ากับ N fact หารด้วย N ลบ R fact ส่วน R fact ถูกไหม อ่าทีนี้เราก็จัดการยี่สิบห้า fact ก็เอ่อ C ยี่สิบห้าก็แทนยี่สิบห้า fact นะ N ลบ R ก็ยี่สิบห้าลบ R fact เอ่อ R คือสองนะครับแล้วก็หารด้วยสอง fact คิดเลขออกมานิดนึงครับมันจะได้เป็นยี่สิบห้า fact ยี่สิบห้าลบสองก็ยี่สิบสาม fact นะครับแล้วก็ อีกสอง fact นั่นเอง นะครับ เอาละทีนี้ติดเอาไว้อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งคิดเลขนะครับเดี๋ยวเผื่อมันตอนไปหาความน่าจะเป็นเผื่อจะมีอะไรตัดกันได้นะติดเอาไว้อย่างนี้นะ ยังไม่ต้องคิดเลขนะเดี๋ยวมัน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 จะอาจจะตัดกันได้แล้วง่ายกว่า นะครับ เอาละทีนี้เราก็มาดู เอ็น เอส บ้าง เอ็น เอส ก็คือจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับในการเลือกเลขมาสองตัวจากหนึ่งร้อยห้าสิบตัวก็คือเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ว่า เอ็น เอส ของเราก็คือการเลือกเลขมา สองตัวจากหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนั่นเองซึ่งก็เข้าสูตรเดิมเลยครับมันก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ fact นะหารด้วย อะไรครับนะ หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบลบสอง fact นะแล้วก็หารด้วยสอง fact อย่างนี้ครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ fact หารด้วยหนึ่งสี่หนึ่งสี่แปดนะหนึ่งห้าสิบลบสอง หนึ่งสี่แปด fact แล้วก็หารด้วยสอง fact นะครับ อ่ะทีนี้อันนี้คือ เอ็น เอส นะครับอ่ะก็หา P ได้ละความน่าจะเป็นก็เอา เอ็น อี ตั้ง ยี่สิบห้า แฟกหารด้วย ยี่สิบสาม แฟกนะหารด้วยสอง แฟกแล้วก็ เอ็น พี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ก็คือหารด้วย เอ็น เอส อีกทีหนึ่งนะครับ นะหารเขียนอย่างนี้แล้วกันเศษส่วนมันจะได้ไม่ต้องซ้อนกันหารด้วย เอ็น เอส ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งสี่แปด แฟก สอง แฟกทีนี้การหารก็สลับเศษเป็นส่วนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเครื่องหมายหารเป็นคูณ นะครับเออ อันนี้ก็คูณอันนี้ก็เป็นหนึ่งสี่แปดแฟก แล้วก็สองแฟกนะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแฟกสองแฟกสองแฟกอ่าเห็นไหมตัดกันได้ละนะครับอ่าทีนี้แจกแจงออกมานิดนึงยี่สิบห้าแฟกเนี่ยมันคือยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่ง นะครับเออ นะแล้วตัวส่วนด้านล่างยี่สิบสาม สองแฟกสองแฟกตัดแล้วยี่สิบสามแฟกก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณไปเรื่อยจนถึง หนึ่ง ถูกไหมแล้วก็คูณกับอะไรครับหนึ่งสี่แปดก็คือหนึ่งสี่แปด คูณหนึ่งสี่เจ็ดคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่ง หนึ่งห้าสิบแฟกก็หนึ่งห้าศูนย์คูณหนึ่งสี่เก้าคูณหนึ่งสี่แปดคูณไปเรื่อยจนถึง หนึ่ง หนึ่งสี่แปดคูณหนึ่งสี่เจ็ดนะคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่งอย่างนี้ครับเออ ทีนี้เราก็นะ เหลือแค่งานตัดยี่สิบสามตัดยี่สิบสาม ถูกไหมเออ แล้วก็ยี่สิบสองตัดยี่สิบสองเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเนี่ยตัดได้ทั้งแถบเลยยี่สิบเอ็ดเนี่ยตัดได้ทั้งแถบเลยนะมันมีทั้งบนทั้งล่างก็ตัดได้หมด ทีนี้หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดตัดได้ครับหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่แปดตัดได้แล้วก็เลขตั้งแต่แถบเนี้ยนะตั้งแต่หนึ่งสี่แปดลงไปตัดได้หมดเลยนะมันมีทั้งบนทั้งล่างสุดท้ายมันก็จะเหลือเป็นอย่างนี้ครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งสี่เก้าเอาละทีนี้ทำไงต่อครับยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบมันตัดได้เหลือหกถูกไหมเออทีนี้ก็เท่ากับอะไรอีก นะงั้น พี อี ของเราเนี่ยก็จะได้เท่ากับอะไรล่ะก็เท่ากับเหลือ อ่า ยี่สิบสี่ส่วนด้วยหกคูณหนึ่งสี่เก้าเอาละทีนี้หกกับสี่อ่าหกกับยี่สิบสี่ตัดได้อีกครับ นะหก สี่ ยี่สิบสี่ ถูกไหม สุดท้ายก็จะได้ พี อี ออกมาเป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งสี่เก้านั่นเองนะครับตอบตัวเลือกที่ ห้านั่นเองนะครับ